พระปิดตาปลดหนี้นะครับหลวงปู่ศิลานี่มีเก๊มาแล้วครับแต่ว่าบอกตรงๆว่าเก๊ห่างครับคือลักษณะพระเก๊เนี่ยไม่ต้องส่องครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังองค์พระนะครับ ตรงยันนะครับตรงยันตัวหนังสืออักขระต่างๆเนี่ยจะไม่คมชัดนะ เนี่ยฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้ มันจะไม่คมนะครับ จะเบลอๆนะครับและเส้นขอบจะไม่คมนะฮะ อ่ะลองดูพระแท้ครับเป็นแบบนี้ครับพระแท้นี่เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ย ลักษณะยันเส้นขอบจะคมชัดคมชัดลึกนะครับคมชัดลึกพระเก๊ถอดพิมพ์เนี่ยในลักษณะของการปั๊มให้ลึกลงไปเนี่ย อันนี้จะเก๊ยากกว่านะครับยังไงก็ไม่เหมือนนะครับและที่สำคัญครับไม่มีทางครับว่าพระไม่ว่าจะเป็นหลักล้านหลักหมื่นหรือหลักพันเนี่ย เขาจะมาแบ่งเราหลักร้อยหลักสิบไม่มีครับนอกจากพระเก๊ครับ ราคาเช่าหาตอนนี้นะครับหลวงปู่ศิลาเนี่ยรุ่นนี้นะครับปลดหนี้ปิดตาปลดหนี้เนี่ยกำไรขากรรมการนะครับกำไรขากรรมการเนี่ยอยู่ประมาณ 1,700 1,800 นะครับ ส่วน บล็อกธรรมดานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 แล้วแต่นะครับแล้วแต่หาได้นะครับ